ผ่านพระธรรม1โครินธ์บทที่8ข้อ4ถึงข้อ6นะคะขอมอบเวลาให้กับพี่เฟิร์นนะคะเชิญค่ะ
ใจพรค่ะสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะคะวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวในข้อพระธรรม1โครินธ์บทที่8ข้อที่4ถึงข้อที่6นะคะก่อนอื่นให้เรามาอ่านพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันนะคะ เรื่องการกินอาหารที่เขาบูชาแก่รูปเคารพนั้นเรารู้อยู่แล้วว่ารูปนั้นไร้สาระ และมีพระเจ้าแท้แต่องค์เดียว ถึงแม้จะมีพระมากในสวรรค์และในแผ่นดินโลกที่เขาเรียกว่าพระเจ้า มีพระมากและมีเจ้ามากก็จริงแต่ว่าสำหรับพวกเรานั้นมีพระเจ้าองค์เดียวคือพระบิดาและสิ่งสารพัดทั้งปวงบังเกิดขึ้นมาจากพระองค์ และเป็นมาเพื่อพระองค์ และเรามีพระเยซูคริสต์เจ้าองค์เดียวและสิ่งสารพัดก็เกิดขึ้นโดยพระองค์และเราก็เป็นมาโดยพระองค์ให้เราอธิษฐานกันนะคะสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราพระบิดาเจ้าเราขอพระองค์ทรงประทาน สติปัญญาแก่เราขอพระวิญญาณทรงนำเรานำเอาความเข้าใจในการสั่งสอนของพระองค์ที่ผ่านพระวจนะคำในเช้าวันนี้และเปิดหูตาใจของเราให้ความเข้าใจแก่เราในการที่พระองค์ทรงบอกเราทรงสอนเราเราขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอบคุณนะคะพี่น้องพระเจ้าทรงบอกผ่านพระวจนะคำในเช้าวันนี้ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะเรื่องของการกินอาหาร และ การกินอาหารที่ผ่านที่เขาเอามาถวายเครื่องบูชานะคะ ก่อนอื่นเราจะเข้าใจว่าพี่น้องทุกคนน่าจะเข้าใจว่าในสมัยยุคที่อยู่ในโครินธ์นั้นมี ชาวต่างชาติมากนะคะและก็มีการ ถวายพระมากมายในสมัยนั้นในยุคนั้นนะคะเพราะว่าอะไรนะคะเพราะชาวต่างชาติเขาเชื่อว่ามีพระเจ้าหรือมี เทพต่างๆในสมัยนั้นในยุคนั้นในการที่เขาจะถวายเครื่องบูชาซึ่งเขาจะเชื่อว่า เจ้าหรือเทพแต่ละองค์นั้นน่ะมีอำนาจมีความศักดิ์สิทธิ์ในด้านและในแต่ละอย่างกันฉะนั้นเขาก็เลย ถวายอาหารเพื่อที่จะบูชาพระต่างๆในยุคนั้นในสมัยนั้นมากมายนะคะตามแต่ละเรื่องที่เขาคิดว่าพระองค์ใดที่ ช่วยเขาได้ในด้านใดเขาก็ถวายด้านนั้นทั้งที่เขาถวายไปนะเขาก็ไม่รู้จักหรอกว่าพระอะไรคืออะไรเทพไหนคืออะไร เพราะฉะนั้นเรามาดูนะคะในพระข้อพระคัมภีร์ในวันนี้ พระคัมภีร์บทที่8ข้อที่4ได้กล่าวถึงว่าเรื่องการกินอาหารที่เขาบูชาแก่รูปเคารพนั้น เรารู้อยู่แล้วรูปนั้นไร้สาระนะคะเรารู้อยู่แล้วรูปนั้นไร้สาระและมีพระเจ้าแท้แต่พระองค์เดียว มีพระเจ้าแท้แต่พระองค์เดียวซึ่งข้อนี้ก็คือ จะเป็นหัวข้อในการที่เราเฝ้าเดี่ยวในเช้าวันนี้นะคะก็คือว่าหัวข้อก็คือมีพระเจ้าแท้แต่องค์เดียวนะคะ พูดถึงก็คือในเรื่องการกินของถวายแก่รูปเคารพนั้นเราทุกคนที่เป็นคริสเตียนนั้นรู้อยู่แล้วว่ารูปเคารพนั้นไม่มีอะไรในโลกนี้และเรารู้ว่าไม่มี และเรารู้ว่ามีพระเจ้าองค์เดียวและไม่มีพระอื่นใด อีกนะคะ คำว่าเราในที่นี้ เราในที่นี้ก็คือพูดถึงเราทุกคนหรือคริสเตียนนะคะเรารู้อยู่แล้วว่ารูปนั้นไร้สาระหมายถึงว่ารูปเคารพนั้นนะไม่มีอำนาจและไม่มันเป็นของเท็จนะคะไม่เป็นความจริงนะคะแต่นะคะ ข้างหลังรูปเคารพนั้นต่างหากที่เราจะต้องเรียนรู้ในข้อนี้ก็คือข้างหลังรูปนั้นก็คือปีศาจหรือมารซาตานนะคะและคำว่ามีพระเจ้าแท้แต่องค์เดียวหมายถึงว่าการรับรู้ซึ่งในคริสเตียนมีพื้นฐานมาจากความเชื่อ ความเชื่อของเราคืออะไรคะพระเจ้าที่แท้พระเจ้าแท้ พระเจ้าจริงมีเพียงองค์เดียวมีแค่พระเจ้าองค์เดียวสำหรับเรานะคะ ข้อนี้บอกเราว่า รูปเคารพนั้นเป็นของปลอมและไม่มีอำนาจ เปาโลได้กล่าวถึงอาหารบูชาแก่รูปเคารพที่คนต่างชาติถวายนั้น เป็นเครื่องบูชาแก่มารร้ายนะคะแม้ว่ารูปเคารพเหล่านั้นจะไม่มีอะไรเลยแต่ มารก็ทำงานอยู่เบื้องหลังรูปเคารพนั่นเองนะคะข้อสำคัญจุด point ของตรงนี้คือให้เรา ระลึกถึงเสมอว่า มา รูปเคารพนั้นน่ะมันไม่มีอำนาจก็จริงแต่สิ่งที่มารมันกำลังทำงานผ่านเบื้องหลังรูปเคารพนั่นเองนะคะในส่วนข้อที่5นะคะถึงแม้จะมีพระมากในสวรรค์และในแผ่นดินโลกที่เขาเรียกว่าพระเจ้านะคะวงเล็บมีพระมากและมีเจ้ามากก็จริงนะคะให้เรา เห็นถึงว่าถึงแม้จะมีสิ่งที่เรียกว่าพระเจ้า ทั้งในสวรรค์และในแผ่นดินโลก เนื่องจากมีเทพเจ้าและมีพระมากมาย ที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะคะข้อนี้ให้เรา ดูว่าพระคัมภีร์กล่าวถึงว่า เทพเจ้าหรือพระนั่นก็คือเทพเจ้านั่นเองนะคะในความคิดของชาวต่างชาติในยุคนั้นในข้อนี้เล็งให้เห็นว่า โลกของคนต่างชาติมีเทพเจ้ามากมายและเจ้าในข้อนี้กล่าวถึงเจ้านายหรือคุณนางหรือกษัตริย์ที่ปกครองประเทศในเวลานั้นนะคะข้อ5นี้อาจารย์เปาโลบอกเราถึงว่า พวกชาวต่างชาติในเวลานั้นเชื่อว่าทุกสิ่งอยู่ภายใต้อำนาจของเทพเจ้าต่างๆ ไม่ว่าจะอยู่ในสวรรค์หรือบนแผ่นดินโลกดังนั้นพวกเขาจึงบูชาพระ มากมายหลายองค์นะคะเพราะ พวกเขาคิดว่า พระแต่ละองค์มีอำนาจต่างกันสำหรับคริสเตียนนั้นก็คือมีแค่พระเจ้าแท้องค์เดียวนะคะสำหรับคริสเตียนมีพระเจ้าแท้แค่องค์เดียวนะคะเรามาดูนะคะข้อที่6นะคะแต่ว่าสำหรับพวก เรานั้นมีพระเจ้าองค์เดียวคือพระบิดาและสิ่งสารพัดทั้งปวงบังเกิดขึ้นจากพระองค์ และเป็นมาเพื่อพระองค์และเรามีพระเยซูคริสต์เจ้า องค์เดียวและสิ่งสารพัดก็เกิดขึ้นโดยพระองค์และเราก็เป็นมาโดยพระองค์นะคะข้อนี้ก็คือพูดถึงว่า แต่เราคริสเตียนทุกคนมีพระเจ้า องค์เดียวคือพระบิดาผู้ทรงเป็นทุกสิ่งและเป็นมา และเราเป็นของพระองค์และมีพระเยซูคริสต์เจ้าองค์เดียวสารพัดสิ่งก็เป็นมาโดยพระองค์และเราก็เป็นมาโดยพระองค์ ในข้อนี้นะคะ อาจารย์เราจะเห็นถึงว่า เราที่ว่าในที่นี้ก็คือเรามีพระเจ้าองค์เดียวคือพระบิดาหมายถึงว่าคริสเตียนมีพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น นั่นคือพระเจ้าที่แท้องค์เดียวซึ่งเป็นพระบิดา นะคะซึ่งเป็นพระบิดาของผู้เชื่อนะคะซึ่งเป็นพระบิดาของผู้เชื่อข้อนี้บ่งบอกถึงว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่งกำเนิด ชีวิตนะคะพระองค์ทรงเป็นแหล่งกำเนิดของทุกชีวิตนะคะ ในข้อนี้เราจะเห็นถึงว่าผู้เชื่อจะต้องยอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเหนือสิ่งทั้งปวง และผู้เชื่อต้องเชื่อใน พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียว โดย เขาเรียกอะไรนะคะโดยไม่ พูดถึงรูปเคารพและไม่ยอมรับในสิ่งที่มาจากอำนาจของความมืดผ่านรูปเคารพนั่นเองนะคะพี่น้องคะ สรุปการเฝ้าเดี่ยวในวันนี้ พระธรรมสรุปการเฝ้าเดี่ยวพระธรรม1โครินธ์บทที่8ข้อที่4ถึงข้อที่6มีดังนี้นะคะควรจะตั้งหัวข้อที่ว่า ผ่านพระธรรมข้อที่4ก็คือมีพระเจ้าแท้ องค์เดียวนะคะมีพระเจ้าแท้องค์เดียวเพราะฉะนั้น L1 ข้อที่1ก็คือมีพระเจ้าแท้องค์เดียวการกินอาหารที่บูชาแก่รูปเคารพนั้นไม่มีอะไรเลยอาหารไม่สามารถทำให้พระเจ้าโปรดปรานหรือพอพระทัยนะคะ และมีพระเจ้าแท้องค์เดียว L1 ข้อที่2ทุกสิ่งมาจากพระเจ้าและดำรงอยู่โดยพระคริสต์นะคะ และ L1 ข้อที่3มีพระเจ้าแท้องค์เดียวพระเจ้าแท้เป็นแหล่งกำเนิดของชีวิต สรุปแล้วทั้งหมดนี้ก็คือวันนี้เราได้รับและเรียนรู้ว่า มีพระเจ้าแท้องค์เดียวเท่านั้นทุกสิ่งเกิดขึ้นโดยพระองค์ ผ่านพระคริสต์และเรากำลังเป็นสิ่งที่สร้างใหม่ในพระองค์นะคะขอบคุณพระเจ้าขอพระสิริและ พระเมตตาของพระเจ้าทรงดำรงอยู่กับพี่น้องทุกคนขอบพระคุณพระเจ้า เราขอบคุณพระเจ้านะคะขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับพี่น้องเพื่อทุกคนจะได้มีความเข้าใจเกิดความรู้ที่แท้จริงที่เราสามารถที่จะรู้ว่าพระองค์จะทรงบอกอะไรผ่านพระวจนะคำในเช้าวันนี้ ขอมอบเวลาคืนกับพิธีกรค่ะ
อาเมนฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าสำหรับการแบ่งปันเฝ้าเดี่ยวในวันนี้นะคะโดยพี่เฟิร์นนะคะ วันนี้เฝ้าเดี่ยวยืนยันนะคะว่าเรามีพระเจ้าแท้องค์เดียวและพระองค์ทรงปกป้องเราด้วยพระวจนะคำของพระองค์นะคะปกป้องความคิดของเราปกป้องการได้ยินของเรานะคะการสับสนต่างๆนะคะวันนี้เฝ้าเดี่ยว วันนี้กำลังให้เราเข้าใจถึงความรักของพระองค์นะคะโดยผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์มาถึงเรา ทั้งหลายนะคะ และเฝ้าเดี่ยวในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะขยายนะคะและจะทำให้เราชัดเจนขึ้นในเรื่องของการกินอาหารที่เขาบูชาแก่รูปเคารพแต่วันนี้ผู้นำ แบ่งปันเฝ้าเดี่ยวก็ได้ แชร์แล้วนะคะในสิ่งที่ได้รับก็คือการกินอาหารที่บูชารูปเคารพไม่มีอะไรเลยนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะไม่มีผลต่อชีวิตของเรานะคะแต่ว่าในการเฝ้าเดี่ยวในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะขยายและให้เราเข้าใจถึงการที่เราจะกินหรือไม่กินนะคะจะมีผลอะไรอยากให้พี่น้องติดตามเฝ้าเดี่ยวในวันพรุ่งนี้ต่อด้วยกันนะคะขอบพระคุณพระเจ้าค่ะและช่วงเวลาสุดท้ายขอมอบเวลาให้กับอาจารย์เชิดชูเกียรตินะคะนำเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับเรามีพระคำของพระเจ้า เป็นป้ายชี้ทาง และมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ประทานความเข้าใจแก่เรา มีอาจารย์ มีศิษยาบาลที่คอยให้ความรู้ความเข้าใจแก่เรา นะครับดังนั้นเราพรั่งพร้อม ด้วยทุกอย่าง นะครับพระคำของพระเจ้าก็สอนว่า แผนงานดำรงอยู่ได้ด้วยการปรึกษาหารือ ดังนั้นการใกล้ชิดพี่เลี้ยง การใกล้ชิดอาจารย์ การใกล้ชิด สบเป็นสิ่งที่สำคัญมาก นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับสำหรับอังที่ดูแลและเฟิร์นที่แบ่งปันพระคำของพระเจ้า นะครับให้พี่น้องคิดถึงร่างกายของเราเนี่ย นะครับไม่ได้หมายถึงเป็นอิสระเสรี นะครับร่างกายของเราเนี่ยวันนี้ให้พี่น้องไปนั่งใคร่ครวญดูว่า อวัยวะในร่างกายของเราเนี่ยไม่อิสระ นะครับแต่เขาทำหน้าที่ 100% แต่เขาพะวงเขาคำนึงถึง ส่วนอื่น คำสอนในเช้านี้ก็เช่นกัน นะครับสอนถึงเรื่องการกิน เรื่องการกินอย่างเดียวเนี่ยก็เป็น เรื่องที่พระคำของพระเจ้าสอนแก่เรา เพื่อให้พี่น้องเนี่ยเป็นบุตร ผู้ได้ชื่อว่าเป็นผู้ดีรอบคอบ เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงโปรดปราน นะครับการรับประทานอาหาร ที่ถวายรูปเคารพ นะครับซึ่งเปาโลเตือนว่าอย่าใช้เสรีภาพ เกินขอบเขต นะครับถ้าเราอยู่คนเดียวในโลกเนี่ยเราทำอะไรก็ได้ ถ้าเราเป็นโสดนะครับเราทำอะไรก็ได้ แต่เมื่อแต่งงานแล้วที่มันต้องคิดถึงว่าคู่สมรสเราเนี่ยเขาชอบหรือเปล่า ไม่ชอบหรือเปล่าเขาเรียกว่ามีเสรีภาพที่มีขอบเขต นะครับเห็นแก่ผู้อื่น นะครับใน1โครินธ์บทที่8 4-6 นี่ก็พูดถึงนะครับคนที่มีความรู้ นะครับ และคำนึงถึงจิตสำนึกของคนอื่นด้วย นะครับพูดถึงว่ารู้ และเมื่อวานก็สรุปแล้วว่ามีความรู้และเดินในความรักมี2ประการ ก็คือรู้ว่ารูปเคารพเนี่ยมันไร้สาระ มีพระมีเจ้ามากมายเหลือเกิน แต่มีพระเจ้าองค์เดียวนี่คือความรู้ที่แท้จริงคือพระเยซู นะครับและบางคนที่มีความรู้ก็อ้างว่าไม่เป็นไรซึ่งเป็นความจริง เพราะเป็นแค่วัสดุและไม่มีชีวิตซึ่งเป็นความจริง แต่ เห็นแก่คนอื่นนะครับในอีก2วัน ก็คือวันพรุ่งนี้และวันเสาร์ คำสอนก็จะพูดถึงว่าเห็นแก่จิตสำนึกของคนอื่นด้วยถึงแม้เราจะมีความรู้อาเมนไหม ดังนั้นนะครับสรุปก็คือ รู้ เมื่อรู้แล้วมี2อย่างก็คือ ทำหรือไม่ทำ มี2ประการนะครับไม่ใช่รู้แล้วทำรู้แล้วก็ทำมี2อย่างก็คือรู้หรือ รู้ทำ2ไม่ทำ เพื่อรับผลที่ดีอาเมนไหม นี่คือพระคำของพระเจ้าสอนเราเพื่อเราจะเป็นคนที่ดีรอบคอบเป็นบุตรที่พระเจ้าทรงโปรดปราน และรับการอวยพรจากพระเจ้าสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดเราขอบคุณพระนามของพระองค์พระบิดาเจ้าที่อวยพรแก่ทุกชนสาวที่เรียน ผู้ที่รับใช้และผู้ที่ประกอบอาชีพทุกสาขาอาชีพรับการอวยพรอย่างทวีคูณในปี24นี้และจบที่สดุดีบทที่119ข้อ88กล่าวว่า ขอสงวนชีวิต ขอพระเจ้าสงวนชีวิตของเราด้วยความรู้จากพระคำของพระองค์ เพื่อด้วยความรักมั่นคงของพระองค์เพื่อข้าพระองค์ จะปฏิบัติตามพระโอวาทและรับผลจากการปฏิบัตินั้นในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ ประชาสัมพันธ์เรื่องของการเฝ้าเดี่ยวนะคะ ยังสามารถติดต่อนะ